โอเคเอา
บาลายังบาลายังหมออะโวคาโดอะโวคาโดเอ้ยเสียงมันอยู่ข้างล่างกูเลยเสียงมันอยู่ข้างล่างกูเลย
หิน
เราต้องวางห้องแบบสำหรับเตียงเราก่อน
รัวรัวรัว
เฮ้ยมันตายแล้วโห let's go
เฮ้ยตายตายโอ้โหไม้
let's go เอาไม้มาโอ้ยกูโดนเล็กกูโดนเล็กกูโดนเล็ก
โอ้ Strider Strider ตีมัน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 
ตีมัน โอเคก็มาอยู่กับ RLCraft กันอีกแล้ว ไม่พูดให้เพลงเริ่ม part 2
เริ่มก็นะครับตอนที่แล้วสภาพ
โอ้ยกูโดนนกไล่มาต้นไม้เฮ้ยต้นไม้ยักษ์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปูดิตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเอา ตอนนี้สภาพ
อันนั้นคือ test run
อันนั้นไม่ test อัน
ตายไปแบบเละมาก
<laughs> เละ
อันนั้นคือแบบ preview
preview mod preview mod
ตัวอย่างตัวอย่าง
โอ้ย
อันนี้ของจริงอุ้ย
โอ้ยติด hyperthermia แล้วชิบหาย
เฮ้ยหมู่บ้าน
ไหน
อยู่ไหนสิกัสอยู่ไหน
นี่
มาหาเขา เห็นกังหันไหม
เฮ้ยหมู่บ้านเฮ้ยหมู่บ้าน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 
ระวังไดโนเสาร์อะ วิ่งอ้อมไดโนเสาร์กัน
ไป let's go รอดแล้วรอดแล้วรอบนี้เราเจอหมู่บ้านเป็นหลักเป็นแหล่งของจริง เฮ้ย waypoint waypoint ใช่ waystone waystone เรา warp ได้แล้วเรา
ไปพอยยัง
warp ได้แล้ว คลิกขวาไว้คลิกขวาไว้คลิกขวายัง
ที่ขวาที่ขวาแล้ว
โอ้ย โอ้โหไม้โคตรเยอะในกล่องนี้โอ้โหเก็บหมดเลยครับปนและปน
ไม่มี วิตัวอะไรวะ
ปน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 หมดปนหมดปนหมด มันเป็นตัว guardian เนาะไม่น่าจะทำอะไรหรอก อาหารเต็มกล่องเลยขอบคุณมากโอ้โหรอดแล้ว
เจอ เจอ crafting table แล้ว
มันช์
นี่ตัวอะไรอะ มี crafting table เลย อุ้ยอ๋อไม่ใช่ตกใจหมดเลย เริ่มหลอนแล้ว
เอ้ยอะไรอะอะไรอะ
ช่วย หนี
What the fuck
อะไร hyperthermia ของจริงตอนนี้
เฮ้ยเอ้ย
ลงน้ำอะ cool down
เอ้ยเจอขวานเจอขวานเหล็กเจอขวานเหล็ก ใช้ไม่ได้ Holy โอ้โหเจอของโคตรเยอะเจอของโคตรเยอะ เจอแต่ของเหล็กเจอที่ขุดเหล็กแต่ใช้ไม่ได้สักอย่างเวลไม่ถึงสักอย่างเลย
เวรกรรม
อุ้ยอุ้ย crafting table กัน
เออมีไม้ป่ะเขาจะได้ทำ cobblestone เขาจะเก็บหิน
โหไม้มาเอาเลยแม่งโคตรสิบแม่งมีเป็นชุดอะ เอาตกใจหมด villager เดี๋ยว craft ที่ขุดไม้กัน
เฮ้ยทุกคนช่วยกันเก็บหินนะ
ตอนนี้ hyperthermia หิวน้ำหิวทุกอย่างเก็บ furnace ก่อน เราไม่อยู่ที่นี่เป็นหลักหรอกเราไม่อยู่ทะเลทรายมันร้อนเกินไป มันก็ควรจะเป็น common sense ของทุกคนอยู่แล้วนะมันตัวหาอะไรก็บาลายังบาลายัง ไม่ใช่บาลายังดิ
เห็นซีกัสวิ่งหนี
ไม่ใช่บาลายังมันมีตัวอะไรไม่รู้ ไหนเตียงไหนเตียงอะหมู่บ้านไม่มีเตียง
ไม่มี ชีวิต
อุ้ย husk เฮ้ย ชิบหายแล้วลูก husk มา fuck
เฮ้
ต้องสู้ต้องสู้
ย
อย่ามันเข้าใกล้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 เออ ตัวอะไรมันบินอยู่นะมันคือตัวอะไรมันลูกกระตา what the fuck
อะไรเนี่ย
ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่ปะครับ
อยู่ในห้องสมุดใหญ่ๆอ่ะ
ห้องสมุดดิ
เห็นบ้านมันใหญ่
มาหาคุณตรง greenhouse ได้ปะ ของเด็กโคตรเยอะ
ๆได้ได้ได้กินเท้าให้
greenhouse ลองทำของหินก่อน
เฮ้ยมีทำ stick ไงเอ่ย อ๋อต้องเอามาเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง
stick คือเอาขวานไปคลิกขวากับ wood plank อะ
ไม่มีขวานเฟิร์ก
คำขวานไม้
ไม่มีสติ โอเคเอาไงดี
มาลายางมาลายางหมอ
โร
โอ้มาลายาง มาลายางเนี่ย
จนได้
เอาไงดีเอาไงดี
เอาไงดีลงเหมืองไอ้เอาไงอะลงเหมืองไม่มีทางเลือกเลย
ลงเหมืองอะไรตายดิ เฮ้ยเจอเตียง2อันแล้วโอ้ let's go รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
ปล้นเลยปล้นเลย
โอเคข้อคิดที่ได้ห้ามทุบเตียงทิ้ง ไม่งั้นเราจะไปโผล่ใน fifth dimension anvil โอ้โหขุด anvil ไม่ได้ what the fuck ทุบเตียงให้หมดอ่ะคือกูปล้นเตียงทุกคนแล้วขอโทษด้วยนะชาวบ้านทั้งหลาย แต่คนมันต้องการจะนอนนะคนแม่งนอนไม่พอเป็นนักเรียนแม่งนอนวันละ5 ชั่วโมงเงี้ยตายดีกว่า
ครับ
สภาพอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ มันบ้านอะไรวะเนี่ย
มี mining เวลสี่อะ
เฮ้ยอาหารโอ้โหขอบคุณมาก เฮ้ยแต่โอ้โหอย่างน้อยก็ไม่อดตายไม่อดตายขโมยหมดจังหวะนี้อิ่มมาก รู้สึกได้เหมือนเป็นนิโคคาโดอะโวคาโดตอนโอ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ปล้นเขา
โอ้ย กูเจอตัวเฮียแล้วมันมาไล่กูมาไล่กูมาไล่กู what the fuck มันไล่กูเร็วมากมาไล่กูเร็วมากมาไล่กูเร็วมาก
ใจเย็น
เสียงมันอยู่ข้างหลังกูเลยเสียงมันอยู่ข้างหลังกูเลย
ๆโอ้ my god
ขึ้นมายังขึ้นมายัง
อยู่เนี่ยอยู่ข้างใน
มา เดี๋ยวแป๊บนะเราลองอ่ะ ขุดห้องเป็นเตียงก่อนขุดห้องเป็นทำเตียงก่อน เราต้องวางห้องแบบสำหรับเตียงเราก่อน เป็นห้องที่ AKA ปลอดภัย
เปล่า
โอเค เราวางเตียงหนึ่งอันสองอันเลย spawn point set ไม่ได้ด้วย เราต้องรอมืดก่อน รอมืดก่อน รอมืดก่อน
คือต้องหาที่ฟาร์ม
ปัก torch ก่อน torch มันเป็น unlit มันไม่ได้จุดให้เรา เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำ station ในการเข้าไปแช่น้ำไว้เดี๋ยว
โอ้น้ำมาอยู่ในบ้านได้ไหมขี้เกียจออกมาข้างนอก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่20,000 ล้านในคิวดู แช่นะ Oh my god
ไป <laughs> ปักท็อต
What the fuck
คนอีกฝั่งก็มีน้ำฝั่งมีน้ำไปเลย มาเอา
มันจบแล้ว มันจบตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม The fuck อยู่เป็นรันทดไปก่อน เฮ้ยมันมืดมันมืดแล้วมันมืดแล้ว มืดยังวะ ยัง เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมืดเนาะมืดช้าก็
ทำไมมันมืด ไม่สนอะไรแล้วออกไปทำมาหากินแล้วไม่แคร์
อย่าตายก็พอ impossible
ตอนนี้แช่ในน้ำทิ้งไว้เลยอะไม่งั้นตาย
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วนอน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  ในสุดมืดแล้วเราได้ set spawn แล้วกูเตียงขวาเตียงขวาเตียงขวา
รอด
รอดแล้วโห
ออกไปล่าสัตว์กัน
ไม่ลงไม่ล่าแล้วจะปิดคลิปแล้ว Holy shit
โอ้ชิต
เอาไปว่าทุกคนตอนเนี้ยเราก็ได้ถิ่นฐานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะ ชั่วคราวเหมือนเดิมแต่ก็ กว่าจะมาหาง่ายก็ ปาไป2 ชั่วโมงนะทุกคน2
ก็ดีแล้ว
ชั่วโมง
เออ
งั้นก็เจอกันใหม่ part หน้านะอาจจะลง สักประมาณสัปดาห์หน้าหรือ อะไรประมาณนั้นนะงั้นก็เจอกันทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย